สวัสดีครับท่านที่มีลัคนาเกิดในราศีพฤษภครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ เดือนนี้ก็มีดาวพระอังคารนะครับมา จรมากุมลัคนาท่านในราศีพฤษภเลยนะครับ เรียกว่าดาวพระอังคารนี้ก็เป็นเจ้าแห่งสงครามเจ้าแห่ง โทสะนะครับอันนี้คือในทางลบ ในทางบวกก็คือเจ้าแห่งความขยันนะฮะเจ้าแห่งพละกำลังเจ้าแห่งความกล้าหาญนะครับในการตัดสินใจดังนั้นเนี่ยเดือนนี้ท่านก็จะมีทั้งมุมบวกและมุมลบ ในอิทธิพลของดาวอังคารดังนั้นเนี่ยท่านก็เลือกให้ดีนะครับว่าจะนำประโยชน์มุมบวกความขยันความกล้าหาญความเด็ดเดี่ยวนะครับเข้าไปทำงานทำการกิจการให้มันประสบความสำเร็จนะครับส่วนในมุมลบ โทสะต่างๆนะครับ ความกล้าในสิ่งที่ไม่ควรจะกล้าก็ระงับยับยั้งไว้นะครับเพื่อไม่ให้มันเสีย ความสัมพันธ์ใดๆนะครับประกอบกับมีดาวพระราหูเนี่ยนะครับ เป็นศูนย์พาหะนำหน้าท่านดังนั้นเนี่ยเดือนนี้ผมขอเตือนเลยว่าความกล้าของท่านเนี่ยใช้ในทางที่ถูกที่ควรเพราะว่าดาวพระราหูเป็นเรื่องของเอ่อทำอะไรเนี่ยไปโดยอารมณ์นะครับและมีการยั่วยุไปในสิ่งต่างๆนะครับบางทีก็กล้าไปใน ทำในสิ่งที่ไม่ควรทำกล้าไปในที่ที่ไม่ควรไปนะครับ ดาวประจำตัวท่านเนี่ยดาวศุกร์นะครับจรมาอยู่ในภพกรรมะอันนี้ดีนะครับและปรากฏว่าได้อุดมเกณฑ์ของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับซึ่งเป็น ชาว ปัสสาวะเกณฑ์นี่คือเป็นชาวสัตว์ สัตว์ใหญ่นะฮะ ครับก็เป็นราศีวัว ดาวพระศุกร์ของท่านเดินดีนะครับเดือนนี้ท่านคงจะขยันทำงานเป็นพิเศษประกอบกับดาวอังคารของท่านนี่แหละนะครับ ก็ ให้พละกำลังดังนั้นท่านควรจะใช้เวลาและ energy ต่างๆทุ่มเทไปในงานนะครับดาวพระพุธก็เดินดีนะครับดาวพระพุธเกี่ยวกับสัมพันธ์ทางด้านการเงิน และกิจการใหม่ๆท่านที่ทำกิจการก็อาจจะเริ่มกิจการใหม่ท่านที่ทำงานแล้วเนี่ยอาจจะมีเงินเพิ่มพิเศษนะครับขยันเข้านะครับเดือนนี้ท่านก็เป็นเดือนแห่งการทำงานและทำเงินนะครับ และอาจจะมีการ รีแลกซ์ไปเที่ยวตามสมาคมต่างๆได้ ดาวที่ยังไม่ค่อยส่งคุณเลยก็คือดาวพระพฤหัส กับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวใหญ่ทั้งคู่นะครับดาวพระพฤหัสเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นภพลาภะของท่านแต่ดันมาอยู่ในตำแหน่ง ในภพของมรณะนะครับ ได้ตำแหน่งเกษตรซึ่ง ก็อาจจะทำส่งคุณลดลงไปนะครับ บางท่านก็ต้องระมัดระวังญาติผู้ใหญ่ นะครับ สุขภาพญาติผู้ใหญ่นะครับที่เจ็บไข้ได้ป่วยหรืออาจจะมีการสูญเสียญาติผู้ใหญ่แต่ท่านจะได้น่าจะได้มรดกนะครับเพราะมาจากภพลาภะด้วยนี่นะครับมีความสัมพันธ์กันพอสมควรนะครับ ก็ แต่การพึ่งพาอาศัยผู้หลักผู้ใหญ่ติดต่อประสานงานนั้นยังไม่ค่อยเป็นผลเท่าไหร่เลยนะครับ หรือถ้าเกิดผู้ใหญ่ก็ต้องเป็นชั้นที่มันสูงสูงขึ้นไปอีก ชั้นลึกๆฮะชั้นติดติดตัวไม่ค่อยได้นะครับก็ลองลองดูนะครับเดือนนี้ท่าน ใช้ความสามารถตัวเองในการทำงานมากกว่านะครับส่วนเรื่องการเสี่ยงต่างๆนะครับก็อย่าเพิ่งไปหวังมากนักหวังกันมากมายนักนะครับ สำหรับ การที่ดาวพระอังคารเกาะกลุ่มเกี่ยวไปยังลัคนาของท่านเช่นนี้และดาวอาทิตย์จะย้ายเข้ามาในเรือน วินาศ ในช่วงสิ้นเดือนต้องระมัดระวังนะครับอันนี้ผมขอเตือนบางครั้งเนี่ยใช้อารมณ์แล้วก็โทสะไปมากๆเนี่ยอาจจะทำให้คนเขาเกลียดหรือไม่ก็เสียเครดิตหรือไม่ก็เสียศักดิ์ศรีไปได้นะครับก็ระมัดระวัง มาดูทางด้าน ความรักของท่านบ้างความรักของท่านเป็นยังไง ท่านที่ มีคู่อยู่แล้วเนี่ยอาจจะต้อง ใช้ เวลาในการแก้ปัญหาความรัก บ้างนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกแต่หลังจากนั้นก็จะโชคดีนะครับ ก็จะมีความสุขมากขึ้นและมีความสุขแบบมันได้อภิรมย์สมใจทีเดียว ส่วนท่านที่ อาจจะเป็นแฟนกันอยู่นะครับหรือจีบๆกันอยู่นะครับก็ใช้ความสามารถหน่อย ใช้ความพยายามหน่อย นะครับ คนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะมีอะไรที่เป็นตัวของตัวเองสูงมากเลยนะฮะ นะครับก็ ก็ต้อง อดทนกันนิดนึงนะครับ ส่วน ความรักทั่วๆไปนะครับ ในเมื่อดาวพายุ ดาวแห่งธาตุลมเนี่ยไปอยู่ในภพของคู่ครองเนี่ยคู่ของท่านเนี่ยอาจจะเป็นมีมุมเฉพาะตัวมากเลยนะฮะ เรียกว่าจะผีเข้าผีออกนะฮะอารมณ์ไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยนะครับท่านก็พยายามประคับประคองไปนะครับแต่ในส่วนของครึ่งเดือนหลังแล้วเนี่ยเกณฑ์ดาวของความรักของท่านก็เดินดีนะครับบางคู่ก็อาจจะช่วยกันทำมาหากินให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้เลยทีเดียวนะครับ เอาละครับชาวราศี พฤษภในเดือนนี้นะครับก็ผมเตือนเรื่องภาวะอารมณ์ของท่านเป็นพิเศษนะครับ ส่วนท่านที่มีลู่ทางในการทำเงินได้ก็ทำไปขยันทำมากก็จะได้มาก บางคนก็จะมีการขยายลู่ทางเพิ่มนะฮะลู่ทางเพิ่มขึ้นมากๆนะครับแต่เรื่องความรักขอเตือนสำหรับคนหนุ่มสาวนิดหนึ่งเท่านั้นเองนะครับเนื่องจากว่าดาวพระศุกร์ไปอยู่เรือนราหูเนี่ยบางทีมันก็ทำให้ เ, เชื่อกันง่ายๆนะฮะเชื่อกันง่ายๆเลยนะครับก็เดี๋ยวจะความ สุขมันอาจจะไม่ใช่สุขอันแท้จริงนะครับก็ทนทนไปครับ เอาละครับ สำหรับเดือนนี้ขอให้ท่านไปฉลองสงกรานต์อย่างมีความสุขนะครับเดินทางกลับมาสู่บ้านเพื่อทำงานด้วยความปลอดภัยนะครับขอให้ระมัดระวัง นิดหนึ่งนะฮะเพราะดาว พระ ราหูนะครับ ไปตกพิษสุนัขก็ต้องการระวังการสัญจรทางบกเป็นพิเศษเลยนะครับ ครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมกันและก็ หวังว่าจะได้ มาพบกันใหม่ในคลิปเดือนหน้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ